หวานจ้วยเลยพี่น้องที่มาของคำว่าหวานจ้วย ออกไว้ปะออกไว้เบิดพี่น้อง ช่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับเอมมี่พาแซ่บเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน ลวกหอยปังลวกจิ้มเด้อค่ะพี่น้องนี่หอยปังหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง กับน้ำจิ้มเด้อค่ะน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยแบบเด็ดเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มีผักเคล หมักงูเหี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็บักเขือเด้อค่ะนี่บักเขือหน่วยเดียวอยู่มัดเลยค่ะพี่น้อง เขือยาว ทุกอย่างใน นี่คือปลูกเองเลยค่ะเลี้ยงเองกินเองเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะหอยปัง อุ้ยหน่วยใหญ่เลยค่ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ ออกบ่ต่อ โอ้ย พี่น้องหอยปัง เริ่มหากินยากแล้วค่ะพี่น้อง แบบ ช่ำๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ย อืม หวานกรอบแห้งพี่น้อง อืมมันก็ผักแก้ว เขาก็ดีแห้งค่ะ อืม อ่ะงูเหี่ยว อืม แบบเด็ดเลยค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะหอยปัง อืมน่ะ อืมอืม อุ้ยออกเบิดบ่อืม แบบช่ำๆเลยเด้อค่ะนี่ อืม เขากันดีแห้งพี่น้อง หอยปังสดๆ อืม สดบ่ โอ้ยแบบหวานจ่วย เขาก็แห้ง หวานกรอบหอยนุ่มเนาะค่ะบ่หยาบพอดีแซ่บ แบบฉ่ำพี่น้องแบบฉ่ำอืมโอ้ยบ่ออกเบิดไหม ที่จริงมันกินได้เบิดได้ค่ะพี่น้องแต่มันออกมาเบิดแบบฉ่ำ ฉ่ำมาก อืม ฉ่ำแห้งพี่น้อง อืมเขาก็แห้ง ผักเคี้ยวของเขาก็แห้ง ปกติผักเคี้ยวเห็นแตะเขาเอาไป ปั่นเนาะค่ะเนาะมันกินสดยังถือกระแสบเพื่อกันเนาะพี่น้อง ฉ่ำแห้งค่ะ พี่น้องเอ้ย ฉ่ำมาก ฉ่ำละมุนลิ้นอุ้ย ละมุนลิ้นแห้งพี่น้องอุ้ยแบบ แบบ โอ้ย อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม แบบละมุนลิ้นมากเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ สดหวานกรอบอืมแซ่บค่ะพี่น้องอืม อืมเริ่มหากินยากแล้วค่ะหอยปังหน่วยค่ะ บ่มีตาค่ะบ่คือหอยเชอรี่กินได้เลยกินแบบสบายใจ ฉ่ำๆอืมละมุนมาก อืม ละมุนลิ้นมาก เด็ดแห้งพี่น้อง โอ้ย เสียดายแต่ เอาบ่ออกเบิดเนาะค่ะพี่น้องอืม อืมฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้อง อืม อืม หวานแห้งพี่น้อง โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง บ่ซื้อบ่เชื่อลองไป ซื้อมาเฮ็ดกินมึงเด้อค่ะพี่น้องอ๋อแบบแซ่บเด้อค่ะ อืมอันนี้ออกเบิดเลย ขี้เขาก็สามารถกินได้เด้อค่ะพี่น้อง กินได้เบิดโตค่ะอืมแบบ ฉ่ำมาก อืม แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บจนหยุดบ่ได้ด้วยค่ะ อืม เหนือคำบรรยาย อืม อุ้ยแบบเด็ด แบบเด็ดพี่น้อง อืม ฉ่ำมาก อืม ฉ่ำมาก อืมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อค่ะ อืม กับงูเหี่ยวกับเขากันดีดีพี่น้อง อืม แซ่บบอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ เหนือคำบรรยาย อืม โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บแม่งดีค่ะพี่น้อง อืม โลหนึ่ง อิ่มพอดี เกือบหยุดบ่ได้พี่น้อง แบบฉ่ำๆเลยค่ะ ฉ่ำมาก อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง โลนึง กินเบิดผู้เดียว แซ่บแห้งพี่น้อง <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ช่อง เอมมี่พาแซบค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย